สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเมฆเรามาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับว่ามุมมองของ Shadow ที่มีต่อสาวๆแต่ละคนมีใครบ้าง แต่ก่อนเริ่มครับผมขอแก้ข้อมูลของอีต้ากับซีต้าหน่อยนะครับ เพราะเพิ่งไปดูข้อมูลเพิ่มเติมมาใหม่แล้ว ข้อมูลที่ผมอัปเดตมาใหม่ก็คือ จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าอีต้านั้นเป็นคนที่มีเก่งทักษะทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่สุดสักทาง แต่ที่ผมไปดูมาใหม่คือมันแก้แล้วว่าซีต้านะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในบรรดาเจ็ดเงาแล้วซีต้านางเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญอาวุธเกือบทุกอย่างอย่างรวดเร็วด้วย คือแบบมีพรสวรรค์ที่เก่งมาก จนชาโดว์ชมเชยว่านางนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สุดในบรรดาเจ็ดเงาแล้ว และในอนาคตคิดว่าถ้ายังฝึกฝนไปเรื่อยมีสิทธิ์ที่จะแข็งแกร่งกว่าอัลฟาด้วย นอกจากจะมีพรสวรรค์ทางด้านการต่อสู้แล้วนางยังมีมันสมองที่ดีด้วย นางยังวิเคราะห์เก่งอีกด้วยว่าง่ายคือเก่งทั้งบู๊และบุตรแบบเดียวกันกับอัลฟาเลย แต่ถึงว่านางถึงนางจะเก่งเทียบเท่ากับอัลฟาแต่นางก็ตระหนักได้ว่านางอ่ะไม่สามารถชนะอัลฟาได้อยู่แล้ว นางถึงนางจะเป็นเผ่าสัตว์ประหลาดแบบเดียวกับเดลต้าแต่นางอ่ะมีสติปัญญาที่เยอะกว่าเดลต้าเพราะเดลต้านี่คือไม่ใช้อะไรนอกจาก sense แต่อีต้านี่คือคิดวิเคราะห์ว่าจะสู้กับผู้ต่อสู้ยังไง แล้วนางยังสามารถใช้อาวุธได้ทุกชนิดตามที่น้องต้องการคือนางสามารถเรียนรู้อาวุธได้ไวมาก แถมเวทมนต์นางก็เรียนรู้ได้เก่ง จนชาโดอึ้งไปเลยว่าซีต้านี่เรียนรู้พลังเวทเก่งมากเก่งแบบเก่งเร็วเวอร์ ตอนนี้เผ่าของนางมันเขียนว่า Golden Panther งั้นผมจะเรียกเผ่าแมวไปก่อนแล้วกัน เพราะไม่รู้ว่าไทยมันจะแปลว่ายังไงรอนิยายแปลไทยเล่มที่ห้าออกมาก่อนเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนะฮะว่ามันเป็นเผ่าอะไรกันแน่ระหว่างเผ่าเสือกับเผ่าหมาป่าหรือเผ่าอะไรกันแน่เนี่ยแต่ที่แน่คืออีต้าเป็นเผ่าของซีต้าก็คือเผ่าสัตว์ร้ายที่มีสติปัญญานี่เอง เป็นเหมือนกับยูคิเมะยูคิเมะที่เป็นเผ่าจิ้งจอกเนี่ยยูคิเมะจะมีสติปัญญาสูง คนต่อไปก็อีต้านะครับอีต้านี่ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตานี่ก็คงพูดได้เหมือนกับคนคนอื่นว่าเป็นคนที่สวยและน่ารัก แต่ในสายตาของชาโดว์แล้วเนี่ยอีต้านี่เป็นคนที่เหมือนนิสัยแบบขี้ง่วงนอน เป็นเด็กที่ขี้เศร้ามาก เหมือนนางจะมีอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจ ประมาณว่าหัวใจเต้นช้ากว่าคนปกติทำให้แบบเลือดสูบฉีดน้อยทำให้แบบง่วงนอน ง่วงนอนมาก แต่สิ่งเดียวที่ทำให้นางไม่นอนนั่นก็คือการได้ฟังปัญญาแห่งเงาที่ชาโดว์กำลังจะเล่าให้ฟังจะทำให้นางตาสว่างแล้วพอพี่จะฟังถึงจะง่วงแค่ไหนก็จะพยายามข่มตาไม่ให้หลับเด็ดขาด และชาโดว์ยังทึ่งในความสามารถของอีต้ามาก เพราะว่าแค่แค่เขาพูดลอยๆขึ้นมาว่าเทคโนโลยีนี้เป็นยังไงเป็นยังไง อีต้าก็สามารถสร้างสิ่งนั้นๆออกมาได้ให้เป็นสิ่งของ และนางยังเก่งเรื่องด้านวิทยาศาสตร์เหมือนที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วว่าอีต้าเก่งด้านวิทยาศาสตร์มาก แกมมานี่จะเก่งเรื่องแบบอาหารการกินและแฟชั่นแบบชาโดว์พูดลอยๆว่าเสื้อผ้านี้เป็นยังไง อาหารแบบนี้เป็นแบบไหนแบบพูดแบบไม่ให้พูดแบบให้เป็นในว่าอันเนี้ยรสชาติประมาณไหนแล้วออกมาเป็นยังไงประมาณนี้ส่วนอีต้านั้นจะเก่ง ด้านวิทยาศาสตร์และก็สถาปัตยกรรม คือร้านมิซึโกชิที่แกมมาบริหารงานอยู่นี้อีต้าเป็นคนออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาเองเลย ความสามารถของอีต้านี่แบบโหดมาก น่าทึ่งจนน่ากลัวอะไรกันน่าทึ่งจนน่ากลัวเลยล่ะ แค่บอกไว้ว่าไอ้ของชิ้นนี้นะมันเคลื่อนที่ได้ยังไง เช่นรถยนต์ที่ชาโดว์พูดให้นางฟังนะก็สามารถสร้างรถขึ้นมาได้พร้อมกับหาแหล่งน้ำมันในโลกใบนั้นน่ะจนเจอส่วนความสามารถด้านการต่อสู้ของนางนี่ก็อ่อนที่สุดอันดับที่สองง่ายๆคือนางเก่งกว่าแกมมาด้านวิชาดาบนางเก่งกว่าแกมมาจบข้อมูลอัปเดตของทั้งสองคนมานี้มาประเด็นหลักของเราคือสาวๆคนที่เหลือผมขอเริ่มต้นที่แคลร์ก่อนละกันเพราะยังไงก็เป็นพี่น้องกันเจอกันมาตั้งแต่เด็กผมก็จะมุมมองของแคลร์ที่มองซีดด้วยเหมือนกันว่านางคิดยังไงกับน้องชายนางบ้างคำถามแรกที่ทุกคนน่าจะคิดในหัวเหมือนกันกับผมว่าชาโดมันรักและเป็นห่วงพี่สาวของตัวเองไหมในมุมมองของผมนะแล้วก็ในความคิดเห็นส่วนตัวผมผมว่ามันรักและเป็นห่วงพี่สาวมันนะแต่มันรักและเป็นห่วงในรูปแบบของมันผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันว่าชาโดมันรักและเทิดทูนพี่สาวมันขนาดไหนมันคิดแค่ว่าถ้าไม่มีพี่สาวเนี่ยถ้าเกิดพี่สาวมันตายไปเงี้ยมันก็จะไม่สามารถทำตัวเป็นเทพในเงาได้เพราะมันต้องไปเป็นหัวหน้าตระกูลในโลกของในโลกใหม่ที่ชาโดมันมาเกิดใครก็เป็นสามารถเป็นหัวหน้าตระกูลได้ถ้าแข็งแกร่งมากพอแล้วมันมองพี่สาวมันเป็นแค่ว่าเป็นแค่เครื่องมือที่ไว้ใช้เป็นละครบังหน้าหรือเปล่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ยังพูดไม่ถูกอะยังสรุปไม่ได้ว่าชาโดมันคิดยังไงกับพี่สาวมันกันเนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นห่วงและแคร์พี่สาวมันไหมมันก็แคร์อยู่หรอกมันก็เป็นห่วงอยู่เช่นตอนที่ยังเด็กอะตอนที่ยังเด็กอะชาโดมันช่วยพี่สาวมันตลอดเลยทั้งตอนที่โดนการน้ำร้อนลวกนี่มันก็ช่วยไว้โดนโจรเข้าไปสู้กับโจรมันก็ช่วยไว้ช่วยตลอดซีดช่วยพี่สาวมันตลอดถ้าบอกว่ามันเป็นคนเป็นห่วงแน่นอนมันเป็นห่วงยังไงก็คนในครอบครัวมันมันคงไม่แบบเป็นแค่หมากตัวหนึ่งอย่างเดียวหรอกเราก็มาดูมุมมองของแคลร์ที่มีต่อชาโดกันบ้างถ้าถามว่าแคลร์มันรักซีดไหมบอกเลยว่ามันรักซีดมากเรียกว่าบาคอสเลยอะแบบพวกคลั่งน้องชายเลยอะพวกคลั่งน้องเลยแบบเนี้ยแต่เนื่องจากการทำตัวของซีดมันทำให้แคลร์มันหมั่นไส้มันเคี้ยวด้วยอ่ะก็ดูการกระทำของมันแต่ละอย่างดิถ้าทุกคนดูในอนิเมะนะหรืออ่านนิยายก็จะรู้ว่ามันทำยังไงบ้างแล้วถามว่าแคลร์มันรู้ไหมว่าชาโดเออมันเก่งอ่ะแคลร์รู้แครู้ว่าชาโดมันเก่งนะแคมันก็พยายามที่จะให้ชาโดมันแสดงฝีมือออกมาบ้างแต่มันไม่ยอมทำไงแคมันก็เนี่ยหมั่นไส้หน่อยๆอ่ะแบบมีฝีมือแต่ไม่โชว์แล้วก็ให้ฉันเป็นเจ้าบ้านแล้วแกอยู่สบายๆไม่ต้องบริหารอะไรเหรอประมาณเนี้ยถ้าแคคิดนะแคมันพยายามทำให้ชาโดแสดงฝีมือตลอดหรือเช่นเช่นในเหตุการณ์นครและกฎหมายอ่ะที่แคไปอ่ะที่พาซีไปด้วยก็อยากให้แคแบบเออให้แบบมันมีผลงานติดมือด้วยแบบจะได้แบบฝากงานได้ได้เงี้ยเพราะชาโดมันดูทรงแล้วมันไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะในมุมในมุมมองของแคนะแบบชาโดมันขี้เกียจอ่ะไม่ง่ายคุณลองคิดสภาพลองเปรียบเทียบดูก็ได้เรื่องที่พี่น้องคนหนึ่งจะมีคนหนึ่งเก่งและคนหนึ่งไม่เก่งอ่ะมันจะมีการดำเนินในเรื่องแบบไหน ในดูกรณีของอเล็กเซียดูก็ได้อเล็กเซียกับไอรีนน่ะอเล็กเซียก็พยายามแบบเออฉันจะต้องฝีมีฝีมือให้เทียบเท่าท่านพี่ให้ได้แล้วพยายามแบบเจอท่านพี่ทุกครั้งก็จะพูดว่าท่านพี่คะฉันจะพยายามแข็งแกร่งให้เท่าท่านพี่ให้ได้หรือชูจากเรื่องแมงมุมเรื่องไงเข้าใจเหรอคะก็ได้เพราะว่ามันจะมีพี่น้องอยู่ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่มันมีพี่พี่มันที่เป็นผู้กล้าคนแรกก่อนที่มันจะได้เป็นผู้กล้าคนต่อไปอ่ะมันก็พยายามท่านพี่ผมจะต้องแข็งแกร่งให้เหมือนท่านพี่ให้ได้นี่คือพี่น้องที่พยายามจะแข็งแกร่งให้ตามท่านพี่ให้ได้นี่คือสิ่งที่ชาโดว์มันควรทำไหมไม่ใช่แบบเออท่านพี่เอาไปเลยอ่ะผมไม่แข็งแกร่งเท่าท่านพี่หรอกนี่มันพล็อตโคตรจะพระเอกปกปิดพลังอ่ะพล็อตเพราะอย่างเงี้ยโคตรโคตรจะปกปิดพลังอ่ะถ้าใครดูอนิเมะเยอะๆน่าจะรู้นะเออผมไม่เก่งหรอกครับท่านพี่ไม่ต้องมาหวังไม่ต้องให้ความหวังของผมหรอกผมฝีมือไม่เก่งเท่าท่านพี่ท่านพี่แบบจัดการไปเลยครับอย่างเงี้ยชาโดว์มันทำแบบนี้แคร์มันก็หมั่นไส้อ่ะหมั่นไส้อ่ะทุกคนก็หมั่นไส้เหมือนผมใช่ไหมล่ะผมก็หมั่นไส้มันเหมือนกันแค่แคร์คนเดียวก็รอดไปครึ่งคลิปแล้ว <laughs> แล้วที่แคร์มันชอบใช้ความรุนแรงกับซีดก็อย่างที่ผมพูดไปแหละนางหมั่นไส้ซีดมันหมั่นไส้ชาโดว์เออถ้าผมพูดซีดกับชาโดว์รวมกันก็ให้อภัยผมนะครับไม่รู้ผมจะใช้ชื่อไหนผมเรียกสลับกันไประหว่างซีดกับชาโดว์เพราะยังไงมันก็คงคนเดียวกันอยู่แล้วแล้วยังมีคนสงสัยอีกว่าแคลร์กับซีดมันเป็นพี่น้องกันแท้ๆไหมถ้าดูจากสีผมกับสีตาแล้วก็พ่อแม่นะยังไงก็น่าจะเป็นพี่น้องกันแท้ๆแต่ในอนาคตมันอาจจะมีการหักเลี้ยวแบบแหกโค้งก็ได้ใครจะไปรู้ต้องรอดูเอาคนต่อมาเชอรี่บาร์เน็ตครั้งแรกที่ชาโดว์เจอเชอรี่นะชาโดว์มันไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากให้ช็อกโกแลตเฉยๆเพราะว่าขี้เกียจถือแค่นั้นเองครั้งแรกที่มันเจอกันแล้วครั้งต่อมาที่เชอรี่เจอกับซีดนางก็เอาคุกกี้มาให้ซีดแต่ซีดมันก็ยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเคยให้ช็อกโกแลตใครไปคือแบบมันไม่มันไม่จำหน้าด้วยซ้ำมันยังคิดว่าเป็นแค่ตัวประกอบตัวหนึ่งแค่นั้นเองสำหรับมันนะเชอรี่ในตอนนั้นนะแล้วต่อมาในตอนที่โรงเรียนโดนบุกนะชาโดว์มันก็ยังคิดว่าเชอรี่เป็นแค่ตัวประกอบอยู่จนกระทั่งเชอรี่นางโดนแบบโดนโดนโจรไล่เยอะขึ้นเยอะขึ้นจนชาโดว์คิดว่าเออนางคงไม่ใช่ตัวประกอบแล้วล่ะนางน่าจะเป็นตัวละครหลักแล้วถึงได้เข้าไปช่วยเชอรี่คิดดูกันมันคิดว่านางคงไม่ใช่ตัวประกอบแล้วถึงเข้าไปช่วยถ้าสมมติว่านางไม่ทำตัวเงอะงะแบบนั้นชาโดว์มันก็คิดว่าเออคงเป็นตัวประกอบต่อไปอ่ะโดนนางอาจโดนฆ่าตายแล้วก็ได้ผมก็แบบ ชาโดว์แม่งคนเหี้ยจริงเลยเนี่ยถ้าสมมติว่านางแบบไม่เหมือนหน้าตาไม่เหมือนตัวละครหลักนะชาโดว์มันคงปล่อยทิ้งไว้ให้โดนจับไปหรือไปทำอะไรสักอย่างอ่ะแล้วล่ะป่านเนี้ยเครียดเลยดูเลยเครียดแล้วช่วงแล้วช่วงที่นางได้เห็นพ่อเลี้ยงของนางโดนชาโดว์จัดการน่ะชาโดว์มันก็ยังใจดีนะมันพูดทิ้งท้ายประมาณว่าแบบถ้าถ้าปล่อยให้เชอรี่รู้ความจริงไปเนี่ยนางต้องแบบหัวใจแตกสลายแน่นอนชาโดว์มันอยากให้เชอรี่เก็บเก็บความแบบใสซื่อบริสุทธิ์ของนางเก็บไว้ให้นางคิดซิว่าชาโดว์เป็นคนฆ่าพ่อเลี้ยงของนางไปอย่างน้อยชาโดว์ช่วงท้ายมันก็อุตส่าห์ใจดีนะแต่ใจดีไม่เข้าเรื่อง <laughs> คิดเอาอย่างนั้นแหละเราก็จะเห็นช่วงท้ายของตอนจบใช่ไหมว่านางน่าจะเข้า dark side ไปแล้วน่าจะน่าจะโดนลัทธิดิบลอสหลอกใช้แน่นอนดูจากทรงแล้วอะแต่ไม่รู้ว่านางจะมีบทอีกเมื่อไหร่อะคนต่อมาอเล็กเซียชาโดให้คำนิยามเลยว่ายายหมาบ้าช่วงแรกที่ชาโดมันเข้าไปแกล้งสารภาพรักก็เพื่อแบบสร้างละครบทใหญ่ให้ดูเป็นตัวประกอบไปสารภาพรักกับ ชนชั้นสูงแล้วจะหน้าแตกกลับมาประมาณนั้นอ่ะชาโดมัน plan มัน plan แผนไว้แบบประมาณนั้นแต่ทุกคนทุกคนน่าจะเคยดูหลายเรื่องใช่ไหมว่าถ้าตัวไปประกอบไปสารภาพรักกับตัวละครหลักมันจะประมาณไหนคือพวกตัวประกอบมันจะมั่นหน้ามากว่าเขารับรักแน่นอนนั่นคือวิถีของตัวประกอบแต่ถ้าเป็นตัวละครหลักไปสารภาพรักก็จะประมาณซีดมันเลยแบบประมาณชาโดว์เลยแบบเออพูดติดๆขัดๆประมาณนั้นอ่ะมันโคตรจะวิถีตัวเอกโชนินเลยนะวิธีที่ชาโดว์มันใช้อ่ะใช่สิมันคงเป็นวิถีของพระเอก rom-com มากกว่าน่าจะใช่ น่าจะเป็นวิธีของพระเอก rom-com มากกว่าที่แบบจะสารภาพรักสาวก็ต้องแบบพูดติดๆขัดๆแบบเออเขินเขินไม่กล้าพูดแบบเธอเกินเอื้อมจังเลยอ่ะแต่อยากสารภาพรักอ่ะเพื่อเสี่ยงดูสักครั้งอ่ะประมาณนั้นอ่ะแล้วช่วงที่อเล็กเซียมันโดนจับตัวไปซีดมันคิดว่าเฮ้ยได้เวลาเปิดตัวแล้วประมาณนั้นอ่ะอีเวนต์ใหญ่กำลังจะมาเตรียมตัวให้พร้อมเลยแต่ยังคิดว่าเป็นละครเหมือนเดิมนะแล้วสั่งการดูน้องเตรียมพร้อมให้ดีละครบทใหญ่กำลังจะเริ่มแล้วก็ในช่วงท้ายของเรื่องที่อเล็กเซียมันมาขอซีดว่าอยากคงความสัมพันธ์นี้ไว้ต่อนายสนใจจะทำต่อไหมอ่ะชาโดว์มันปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยมากในในมิมันจะเห็นแค่หันนิ้วโป้ลงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในนิยายอ่ะนิ้วกลางเลยนิ้วกลางเลยนะ <laughs> บอกชาโดว์มันไม่ได้แคร์แล้วจะอเล็กเซียยังไงแล้วนะตอนนั้นนะก็คิดดูสภาพว่าใครแม่งอยากไปอยู่คนที่แม่งใช้กูเหมือนหมาถึงกูจะเป็นแกล้งเป็นตัวประกอบเด็ดก็ไม่ไหวนะอย่างนั้นนะแถมในช่วงที่มี shadowgarden ตัวปลอมออกอาละวาดชาโดว์มันยังคิดว่าอเล็กเซียเป็นคนที่ออกไปฆ่าคนอีกด้วยนะสมเป็นท่านชาโดว์ผู้ไม่แคร์ใครทั้งนั้นจริงๆยอดคนสุดท้ายผมขอคนนี้เป็นคนสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับไอรีนในช่วงแรกที่ชาโดว์เจอกับไอรีนนะรู้สึกชาโดว์ก็คิดประมาณว่าเออเป็นคนที่น่าเคารพดีนะเป็นคนที่ไม่ถือตัวเหมือนน้องสาวน้องสาวนี่แบบทำอย่างกับคนอื่นเป็นขยะประมาณนั้นอ่ะแบบเป็นพี่สาวที่น่าชื่นชมงั้นอ่ะประมาณนั้นแหละแล้วก็ไปถึงช่วงเทศกาลบูชินชาโดว์มันคิดว่าในเทศกาลนั้นอ่ะมันจะปลอมตัวให้กลายเป็นคนที่เหมือนจะอ่อนแอแล้วก็มาเก่งช่วงท้ายโดยการที่โค่นคนที่เก่งที่สุดในอาณาจักรที่คิดว่าเป็นตัวเต็งอ่ะก็คือไอรีนนั่นเองแบบชาโดว์มันจะเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่เมื่อเมื่อชนะไอรีนได้แล้วแล้วในการต่อสู้ของชาโดว์กับไอรีนนั้นก็เห็นได้ชัดเลยว่าไอรีนไม่สามารถสู้อะไรชาโดว์ได้เลยคือแบบการต่อสู้ของชาโดว์มันพูดว่าวิชาดาบมันเหมือนการสนทนาของเขาแล้วที่เห็นไอรีนเห็นภาพหลอนของชาโดว์ฟันตัวเองไปนั่นก็คือการการที่ไอรีนนะอ่านทางชาโดว์อยู่แล้วรู้ว่าจะอ่านไปทางไหนตัวเองก็โดนโจมตีงั้นแหละชาโดว์มันก็สังเกตไอรีนอยู่ว่าทำไมไม่เข้ามาสักทีแสดงว่าเข้าใจได้ว่าไอรีนน่ะมีความสามารถที่แบบอ่านการเคลื่อนไหวของคนอื่นออกเลยรู้ว่าถ้าตัวเองเข้าไปโดนโจมตีแน่นอนชาโดว์เลยแบบเออเป็นคนที่น่าเคารพดีนะแบบเป็นนักสู้ที่น่าเคารพดีแต่แต่นางยังมีฝีมือไม่พอชาโดว์รู้สึกผิดหวังมากกับการที่ไอรีนแบบฝีมือมีแค่นี้เองอ่ะคือแบบยามยามไอรีนสุดๆอ่ะแบบไอรีนแบบแทบบ้าเป็นคนทุกคนดูก็อาจจะสะใจนะแบบเออขี้โวยวายอะไรสักอย่างแต่ผมรู้สึกสงสารไอรีนมากเลยนะทั้งตอนในเหตุการณ์ที่ชาโดว์มันเปิดตัวตอนที่ อันฟ้าไปสู้กับปีศาจยักษ์ตัวนั้นนะไอรีนแบบเหมือนคนที่ไม่มีพลังอยู่แล้วแบบโดนกดดันในแต่ตอนนั้นปุ๊บมาถึงเหตุการณ์ในโรงเรียนก็ทำอะไรไม่ได้อีกนางก็เครียดสะสมทั้งที่นางแบบเหมือนจะกลายเป็นแบบคนที่ครองประเทศคนต่อไปอ่ะแต่รู้สึกตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันคงจะเครียดมันคงจะเครียดมากๆอ่ะผมเห็นแล้วผมสงสารไอรีนมากนะผมไม่รู้สึกว่าสะใจหรืออะไรนะแบบสงสารไอรีนมากตอนนั้นนะแถมในช่วงท้ายอ่ะในช่วงท้ายที่แบบตอนสู้กันช่วงท้ายเลยที่เบียร์ซิกเข้ามาร่วมวงด้วยอ่ะไอรีนแสดงเห็นว่าตัวเองมันอ่อนแอชิบหายแบบแบบสู้เขาไม่ได้แบบน่าสงสารนะสำหรับผมไอรีนน่าสงสารมากอ่ะในช่วงนั้นนะน่าสงสารเกินแบบโอ้ถ้านางแบบเข้าด้านมืดนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะอันนี้ผมคิดทฤษฎีเล่นๆนะครับไม่ต้องไปใส่ใจมากแต่ก็ฟังเพื่อสนุกครับผมคิดว่าตอนเนี้ยไอรีนเนี่ยมันเครียดสะสมมากเลยตอนเนี้ยแล้วมีสิทธิ์ไปได้ที่นางกับใช้อำนาจของนางอ่ะบังคับให้บริษัทมิซิโกชิหรือบริษัทที่อัลฟาสร้างขึ้นนะแบบให้ทุนกับหน่วยอัศวินสีชาติของนางเพราะว่าหน่วยของนางก็เงินทุนก็ไม่มีแบบพ่อนางไม่ให้เงินทุนมาทำกองอัศวินเลยแบบเรื่องอะไรลัทธิหรือ shadowgarden อะไรไร้สาระแบบเขาไม่สนใจหน่วยของนางอ่ะนางแบบพยายามจะบริหารให้ดีแล้วแต่เครียดแบบมีสิทธิ์ไปได้ว่านางกับเข้าด้านมืดโดยการแบบใช้ทางที่ไม่ดีโดยแบบบังคับให้บริษัทของมิซิโกเชียมาเป็นคนแบบเปเปให้หน่วยอัศวินของนางได้แล้วเป็นไปได้ว่าน้องสาวนางอาจจะไม่เห็นด้วยกับท่านพี่แล้วแบบกลายเป็นศัตรูกันแล้วเข้า shadowgarden ประมาณเนี้ยแบบอเล็กเซียเข้า shadowgarden ในอนาคตเนี้ยอันนี้เป็นแค่ทฤษฎีเฉยๆนะครับไม่ต้องไปคิดใส่ใจมากผมแค่พูดแบบสนุกสนุกเฉยๆแล้วต่อไปนางจะมีบทแบบไหนก็ต้องคอยดูกันคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันนะครับก็คลิปนี้ก็ที่ผมพูดมาก็มีความเห็นส่วนตัวของผมเข้าไปด้วยซะเยอะเลยข้อมูลอาจจะไม่เยอะเท่าแต่เหมือนเป็นคลิปพูดคุยกันได้กันว่าชาโดมันคิดยังไงและสาวๆคิดยังไงประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมใช้ความทรงจำที่มีอันน้อยนี้ของผมกลั่นกรองเข้ามาแล้วก็วิเคราะห์อีกนิดนึงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับว่าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย